สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้หมิงขั้วโลกมาเปิดกล่องสุ่มการ์ดดราก้อนบอลฮะนี่เขาเรียกว่าขนมโอเดนย่านะ
อืม
ตอนนี้เขามีซีรีส์ใหม่นะครับเป็นการ์ดดราก้อนบอลแบบแผ่นใหญ่คือเราเคยเปิดการ์ดเป็นแผ่นเล็กมาแล้วคือคลิปนี้หาการ์ดราคาแบบเป็นแสนมั้งตรงนั้นน่ะมันจะมีการ์ด เอช อาร์ ซึ่งมีหนึ่งแบบเป็นหนึ่งร้อยใบในประเทศเป็นการ์ดยำฉานอนตาย
อืม อืม
ยำฉาผู้สู้ชีวิตก็มีการ เอส อาร์ มี ยี่สิบเอ็ด แบบการ์ด R แล้วก็การ์ด normal นะครับ common ซึ่งรูปแบบก็มีต่างกันแบบนี้เดี๋ยวเรารูปวางไว้ให้ดูแล้วกัน
อืม
นะสำหรับวันนี้นะครับผมคือจริงๆแล้วผมบอกเลยว่านี่ได้มาเป็นแบบเป็นลังเลยนะทุกเซเว่นเนี่ยลงแป๊บเดียวคนซื้อหมดเซเว่นบ้านใครแบบมีขายบ้าง
ซื้อซื้อโอเรงย่าเหรอ
เปล่าเซเลบี้
อ๋อ
โอ้โหนี่อ๋อเป็นกล่องเป็นจากนี้คือในกลุ่มโอเดนย่าเนี่ยเขาหากันให้ควักเลยนะครับผมมีแปดอันใช่ป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ๋อแต่มีสี่แพ็คแปด สี่ ยี่สิบสี่วันนี้มียี่สิบสี่กล่องคือถ้าได้การ์ด rare เนี่ยผมเห็นล่าสุดเลยนะในกลุ่มน่ะขายได้ สองพันห้าร้อย ต่อใบ
โอ้โหดี
แต่นี่กล่องละกี่บาทประมาณ สี่ ห้า สิบบาทประมาณเนี้ยผมชอบเสียตังค์กันแล้วแต่วันนี้ผมไม่ค่อยได้กลิ่นเกลือเท่าไหร่นะดูรูปแบบกล่องก็จะเป็นแบบนี้ผมให้คุณดูก่อนนะครับเผื่อใครที่ไม่รู้จักนะอันนี้เป็นของโอเดนย่านะครับการ์ดใหญ่น่าจะเท่ามือนี่เลยนะ อ๋อข้างในเปิดออกมานะครับก็จะมีการ์ดแบบนี้นะครับโอ้โหใหญ่จริงๆ
โอ้โห
ใหญ่มากคุณก็ข้างในก็จะมีแค่สองอันนี้นะเป็นขนมโอเดนย่ากับเป็นซองการ์ดคือใหญ่มากอ่ะโอ้โหเดี๋ยวการ์ดเดี๋ยวว่ากันอีกทีผมต้องลองขนมมาก่อนแล้วกันนะครับผม
อืม
ไหนลองชิมไปดูนะอ่ะ
อันนี้มันดูเป็นแบบมีผงๆอ่ะ
เออแล้วก็เป็นเผ็ดเผ็ดด้วยโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยตัวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเลยเก็บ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเราแกะให้มันเป็นซองๆแบบนี้ไปเลยทีเดียวนะโอ้การ์ดด้านหน้าก็จะไม่ค่อยเหมือนกันด้วยนะครับผมนี่เป็นอะไรเป็นแบบ
อืม
ตัวนี้ตัวจอมันบูตัวนี้เซลการ์ดที่ตามหาคือการ์ดหยำฉาตัวนี้นะครับหรือว่าการ์ดอะไรก็ได้ที่เป็นขอบทองมันขายได้ขั้นต่ำประมาณสามร้อยแต่ว่าหยำฉาเนี่ยผมเห็นล่าสุดคนโพสต์เป็นหมื่นนะหมื่นสองหมื่นสี่เขาบอกว่าหาตังไปจ่ายค่าเทอมลูกเลยที่อย่าง
อืม อืม โอ้
วันนี้มีสี่แพ็คแพ็คละแปดซองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดซองแรกฮะมาครับผมมาฮะ เฮ้ย เฮ้ย
โห
เฮ้ยมันมีสองใบอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันโผล่อ๋อมาโผล่มาเป็นแบบนี้มาดูฮะใบแรกนะครับผม
อืม อืม
โอ้โหการ์ดธรรมดาครับผมการ์ดแรกอ่ะมาดูใบที่สองฮะหนึ่ง สอง สาม หมายเลขสิบแปด
เอออันนี้แหละ
ไม่แลไม่แลธรรมดามันเป็นไม่มันไม่มีเงานะครับที่อ๋อมันมีเหมือนกันมันมีการ์ดแรเหมือนกันนะฮะอันสองกันดีกว่า
อ๋อ เอาเว้ยตื่นเต้นขนลุกสู้ซ่าชูฉัน
วัน มาฮะผมการ์ดใบแรกครับผมซองที่สองมาโอ้โหรวมพลังกลุ่มเดิมแล้ว ทำไมมันเป็นกลุ่มเดิมวะตัวนี้นะฮะใบนี้พร้อมกันนะฮะหนึ่งสองสามปะโอ้โหการ์ดซ้ำครับซ้ำกับใบนี้เนาะนะฮะเออเหมือนกันเลยนะครับมาซองที่สามวันนี้รัวๆกันไปอยากได้อะสีทองสักหน่อยอ่ะลังหนึ่งผมว่ามันต้องมีอ่ะนะขอพลังให้หน่อยดิเจมมา
อืม อ่ะเจมส์
ส่งพลังมาดิ
การแลการแลการแลแม่งไม่มี
เคลียร์
story เลยว่ะ
เอออาการแลการแลการแลโอ้โหมาแล้วฮะโกฮังเป็นตอนที่โกฮังกำลังจะใช้พลังเฮือกสุดท้ายปล่อยใส่เซลล์โกฮังแม่งก็เลยแบบปึ๊บป้า
เจมส์รับพลังเร็ว
Don't let your kids watch it.
แม่งคาไม่ฮาไม่ห้ามือเดียวอ่ะ
อืม
เมสุวิชังจาลาเวลามณีสิกขาปทาสมาธิยาเม
บ้าเนี่ย
เอามาดูใบที่สองฮะพลังของเจมส์นะฮะวิ่งอุ้ยตอนนี้อันนี้ได้อะไรนะพลังบัตรเจ้ายุทธภพแค่นี้ก็ตอนแรกก็เก่งแล้วอะมาดูการ์ดนี้กันครับผมโอ้โหซ้ำ
ก็มึงบอกให้กูเป่า
และการ์ดต่อไปฮะอุ้ยโอ้อันนี้น่าจะเป็นโกฮังหรือว่าโกเทน
อันนี้โกหังอ่ะ
โกฮังใช่ไหมว่าใบนี้แหละอะ
เออ
โอ้โหนี่โกฮังใช่ไหมอ๋ออันนี้คิดโกฮังนะครับผมอ่ะมาดูไปต่อไปโอ้โหให้มันไม่มีแลเลยเหรอวะมาดูกับซองต่อไปครับ
อือหือ
โอนะมะตังโมแตงโมโหหิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมกลิ่นเหมือนรีเจนซี่เลยวะ
มาครับการ์ดใบแรกครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมเป็นรวมพลของมนุษย์ดัดแปลงนะฮะมันต้องมีการ์ดแรบ้างดิวะอันนี้ไม่มีเลยนะครับผมมาฮะมาครับผมอุ้ย
อุ้ยกันแล
พูดเดี๋ยวผมไปดูใบนี้ก่อนดูไปดูใบนี้ก่อนนี่ฮะโอ้โหมาแล้วครับผมนี่ฮะจอมมารบูการ์ดนี้ไม่ rare นะแต่การ์ด rare ผมเจอนะเป็นแบบนี้ครับคุณครับผมเย้
เย้
ใบนี้นะครับเป็นการ์ด number สามสิบเจ็ดอุ้ยการ์ด super rare ด้วยคุณคือเป็นการ์ดที่รองจาก เอช อาร์ เอช อาร์ มีใบเดียวแล้วก็ super rare มียี่สิบเอ็ดแบบวันนี้แพ็คแรกเจอเลยมาดูกับซองสุดท้ายในแพ็คนี้นะ
เอาชวนชวนดู
โอมนะมะตังเม
อ่า
โอ้โหไม่มีอะไรนะครับใบนี้นะครับเซลล์นะครับแล้วก็โงกุนที่กำลังเบ่งชาร์จนะครับวางไว้ครับมาดูการ์ดใบนี้กันดีกว่าฮะ ปิ้งโอ้โหไม่มีอะไรนะครับผมการ์ดใบนี้ผ่านไปมาแพ็คสองครับการ์ดใบนี้ผมให้ทุกคนเป่าให้ดีกว่าคนดูฮะขอพลังหน่อยครับผมอ้าวหนึ่งสองสาม
วู้
ให้แปรงฟันหน่อยนะ <laughs> นี่พลังของคนดูนะ
อืม
ใบแรกครับโอ้โหโคตรกากเลยคนดู
<laughs>
<laughs> มาดูใบนี้ฮะจะได้ไหมครับโอ้คนดู คนดูครับโอ้โหไม่ได้นะกูแรกต่อไปใช้พลังของอะไรคาปิบาร่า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 อ่ะคาปิบาร่าคาปิบาร่านี่เดี๋ยวมึงใส่รูปคาปิบาร่าไว้ด้วยนะ
我在东北眺望京。
ให้พลังมาฮะคาปิบาร่าดูดิโอ้โหคาปิบาร่าโคตรกาก
งั้นเดี๋ยวเจอปาปิก้า
ปาปริก้าคือสัตว์หรือขนมเอาปาก้าเปล่า
เอออันปากกาไอ้เหี้ย
ขอหน่อยขอพลังอัลปาก้าหน่อยครับ วู้ อัลปาก้าอัลปาก้าอุ้ยโอ้โหการเท่อยู่วันนี้
โอ้ อันนี้เดอะสาม
เอาอัลปาก้าโอ้โหอัลปาก้าอย่างกากครับพี่น้องนะฮะเหลืออีกสี่ซองไว้ชินจังรอบเนี้ย
เฮ้ย
ชินจังมาครับผมชินจังมาไหม ไม่มานะครับผมชินจังไม่มาแล้วก็ไม่มาเป็นใบที่สองครับคุณผู้ชม
เมฆสีทอง
เอามารุโกะด้วยอ่ะไม่เคยดูป่ะ
คุณหนูมารุโกะ
เป่าให้หน่อยนะมารุโกะเป่าให้แล้วนะครับจัดไปฮะไม่เจอเลยนะครับมารุโกะอย่างกากตามมาใบที่สองนะครับผมไม่เจอนะฮะทอนเจลี่อาทอนเจลี่มาหน่อยครับทอนเจลี่ จัดไปครับทอมแอนเจอรี่โอ้โหทอมแอนเจอรี่มาแรงจริงๆฮะงานนี้ครับทอมแอนเจอรี่
เอ้ ย ไงล่ะ มาแล้วเว้ย
ตัวนี้การ์ดแรนะครับโอ้โหได้ใบที่สองมาแล้วครับอ่ะใบนี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะ
อ่ะ
เอาไปเลยไม่เจอนะครับเป็นโงกุลที่
โอ้ไปเลยไปไปเลยไป
อ่ะ คือหนึ่งแพ็คจะมีหนึ่งการ์ดพิเศษหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแพ็คที่สองแล้วแล้วก็เป็นซองสุดท้ายแล้วด้วยอันนี้อันนี้ผมขอประยุทธ์ด้วย
อืม ประยุทธ์อาจันทร์พฤหัสศุกร์
จัดไปเลยไหมงานนี้โอ้โหประยุทธ์จริงๆเลยนะครับผมนะคุณประยุทธ์ไม่ได้ให้เรามานะครับผมแต่ว่าคุณประยุทธ์ให้ใบนี้มาครับหนักเลยครับผม
อืม
หมดแล้วกับแพ็คที่สอง
อืม
เหลืออีกสองแพ็คไปมีท่านประยุทธ์แล้ว
มีท่านประยุทธ์ก็ต้องมีท่านประวิงประวิง
ท่านประวิตรประวินประวินมาฮะท่านปาวินโอ้โหท่านประวิน
โอเค
ไม่ได้อะไรเลยนะครับและการ์ดใบนี้ฮะโอ้โหเป็นโงกุลกำลังอุ้มโกฮางอยู่
อืม เคอร์เคอ
เคอเรจเคอเรจ
เคอร์เร
เอาขอเคอเรจครับมามาช่วยหน่อยนะครับผม เคอเรจไม่โอ้โหตัวนี้เป็นโกเทนคูดแล้วก็เคอเรจส่งให้นะเป็นเหล่าหุ่นยนต์ Android เหมือนกันนะครับกูให้ฟินมาเดี๋ยวฟินฟินใน
อืม
Adventure Time ฟินช่วยหน่อยโอ้โห
อืม
ฟินไม่ช่วยกูเลยนะครับผมได้มาตัวนี้เป็นฟรีเซอร์ร่างแรกๆนะฮะโคตรโง่นะครับ
อ่า อันนี้เป็นพี่พี่ของฟรีเซอร์
ตอนนี้ฟรีเซอร์เหรออ๋อนะครับผมและฟินก็ไม่ช่วยกูอีกแล้วนะครับเป็นเบจิต้าแล้วร่างที่เป็นลิงนะเบจิต้านะครับเอากุ้งล่ะกุ้ง
กุ้งสุธิราชเหรอ
กุ้งแห้งนี่แหละนะครับผมกุ้งแห้งมาไหมโอ้โหไม่มาเลย
โอเค โอ้โห
เมื่อกี้ใครถามนะเพื่อนเราเมื่อกี้ที่มันถามว่ากรอบรูปนั้นคือใครอ่ะไอ้ตั้งอ่ะไอ้ตังช่วยกูหน่อยตัง
ไม่ตัง ตังกวยอ่ะ
โอ้ตังกวยเหรอ
เออ
กูเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อเปลี่ยนชื่อไปเลย
ปอลาเม
โอ้อาปอลาเมก
ก โอ้ปอลาเมกไม่ช่วยกูเลย แล้วโหว่ารู้เอาใครวะ
เขี้ยวละ
โอ้ยหมวยมึงไม่กล้าหรอกกูเลี้ยงมาตั้งแต่ที่เน่าฝาหอย
กูเลี้ยงมันตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
ว่าเฮียถนอมดีกว่าเฮียถนอมขอหน่อยครับเฮียถนอม
อ่ะ พ่อมึงตายพ่อมึงตาย
ทำไมแล้วพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
มามา พ่อมึงตายพ่อมึงตายพ่อมึงตาย
พ่อมึงตายพ่อมึงตายโอ้โหการ์ดใบนี้ถ้าเกิดได้เป็นแบบของแรน่าโคตรดีเลยนะครับผม
เฮียถนอม
เฮียถนอมขออีกทีนึงเฮียถนอมจัดไปโอ้การ์ดซ้ำเฮียถนอม
อ่ะ เฮียถนอม
กู อื้อหมัดตะลุมพู จัดไปครับพี่น้องไม่มีโอ้ไม่มีอะไรเลยนะมาตะลุมพูโคตรกากนะครับผม
โคตรจะธรรมดา
เออนะฮะ
ซองหน้าเดี๋ยวต้องเจอนี่นะผู้กอง
อุ้ยผู้กอง
เออ
มาครับผมอันนี้จ่าดับอู้จ่าดับจำปอไม่ช่วยอาวิโอ้โห
อุ้ย
มาจริงๆครับนี่ก็คือว่ามันจะเป็นน่าจะเป็นแพ็คละหนึ่งใบเนาะจริงๆเลยนะครับ
อืม ที่มันจะมีไอ้อย่างเงี้ยให้ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ก็คือเป็นแรธรรมดานะอู้ได้มาสามใบผมว่านะครับหมดไปแล้วกับแพ็คสามคุณ
อ่ะ
แพ็คที่สี่แพ็คสุดท้ายนะครับผมขอเลยขอยำชานะขอร้องละขอยำชาหน่อย
อืม แม่งเอ้ยเหี้ย
อยากได้ยำชา มาเลยวันนี้มีโอ้โหตัวดังทั้งหมดเลยนะครับผมมาแล้วฮะโอ้โห
โอ้โหจังเหรอ
โอ้โหจังเงาะกูมาอีกไหมโอ้โหไม่มีนะครับรู้แล้วต้องใช้พลังยำฉาเรียกหน่อยวะ อ่ามาครับเมื่อกี้ยำฉาผมจัดเต็มให้เลยนะ มาไหมครับมาไหมครับโอ้โหไม่น่าเล่นเยอะเลยไม่ได้
เหี้ยเหนื่อยก็เหนื่อย
เหนื่อยก็เหนื่อยปีนี่ยำจ๋าโอ้ ผมจะให้คุณเจแบบเป็นสัตว์หนึ่งตัวให้คุณเป็นสิงโตแล้วกัน
เพลงมันร้องไงนะ
โอ้
โอ้โห
ยเหี้ยจะเล่นมุกแล้วมึงยังไม่รู้อีกไอ้สัส
มาฮะสิงโตนำโชคไหมไม่นำโชคแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมคาเมฮาเมฮาเลยอ่ะซองนี้ เม กา เม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่ดูดีพลังกูดีป่าวะคาเมฮาเมฮากู โอ้ยไม่น่าเล่นใหญ่เลย
เหนื่อยพี่
เหนื่อยฟรี ไม่ยอมเหนื่อยฟรีโอ้โห เหนื่อยฟรีสัส
เฮ้ย
เขาบอกตัวนี้ทำให้แบบโชคดี
โอ้โหเขาเอาฉีดเข้าตาเลยไหมเข้าตาเลยไหม
ไม่ดีนะครับผมอย่าไปทำนะมันเปลืองนะฮะไปกินอย่างอื่นดีกว่าพวกแบบน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรเงี้ย
อืม เออ โอ้โห
พวกสลามสเลิมอะไรเงี้ยซื้อมาก็กินแม่งอาร์ตไปแล้วนะครับโอ้โหโกหัง
อืม
นะครับโกหังเอ้ยโอ้โหไม่ได้เลยเลยว่ะเชี่ยอาร์ตไม่มีอะไรเลยว่ะ ถ้าการ์ดกดโดนนะครับ
อืม
ผมจะให้ฟรีเซอร์เนี่ยเป็นคนกดแล้วกันผมเริ่มก่อนแล้วกันนะฮะ
เออ โอเค
การ์ดห้ามกดซ้ำนะการ์ดกดมาอ้าวว่ามาแน่เนี้ยเชื่อปะ
อืม เฮ้ย
ไม่มีเหี้ยเลย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหอะไรวะแม่งไม่ต้องมาเล่นเลยแต่เหลือตอนสุดท้ายทุกคนมาเยี่ยมจ้า
กาก
ขอร้องอ่ะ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  โอ้โหเดี๋ยวสุดท้ายต้องมีอันนี้ต้องมาละ
เอาแล้วว่ะ
อุ้ยสีเขียวมาว่ะ
สีเขียวนี่หมายถึงชาติ
อุ้ยแต่แต่ขอบทองขอบทองขอบทองแปลว่า
เฮ้ย
เอส อาร์ โอ้โหการซ้ำเนี่ยไม่ใช่เนาะ
ซ้ำแต่ว่าแต่ว่าเป็น
ซ้ำเหรออ๋อแต่ว่าได้อุ้ยอุ้ยได้จริงๆด้วยได้แพ็คละหนึ่งอันก็ได้มานะครับเป็นการ์ด rare การ์ด super rare อะไรเงี้ยทั้งหมดสี่ใบนะครับแพ็คหนึ่งมันก็จะมีหนึ่งใบ
อืม
เนาะถ้าใครซื้อแยกก็มีโอกาสที่จะเจอได้แต่ถ้าถ้าซื้อเป็นแพ็คก็คือจบอะได้หนึ่งใบแน่ๆยำชาตอนนี้ยังไม่เจอนะครับถ้ายำชาตอนนี้ขายอยู่ก็น่าจะหลายพันอยู่มั้งแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดพวกนี้ผมเห็นนะเขาก็รับกันใบละร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็หมดไปแล้วกับกล่องสุ่มนะวันนี้กลับมากล่องสุ่มและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บายวู้ฮู้